ล้อตัวนี้ JAGER BAROX ก้านสวยคมเข้ากันกับเบรก Cayenne หล่อลงตัวกับ Fortuner ส่วนยางชุดนี้ผมเลือกใช้ของ GC1 นะครับ บอกเลยว่าหนึบเงียบเอาเรื่องครับ
Don't petty me, keep that same energy. Yeah. We was in the trenches, now look how we out here ballin'. Popped up in the max, now we flooring in the foreign. We ain't do a show in like a year, now we
สวัสดีครับ ผมบาสอะไหล่ซิ่งนะครับนนทบุรีหรือว่าเพื่อนๆเรียกกันว่า บาสอะไหล่ผ่อนนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูรถผมนะครับ กว่าที่ผมจะมาเป็นชื่อบาสอะไหล่ซิ่งนะครับที่เพื่อนๆเรียกกัน เดี๋ยวพามาดูล้อของผมนะครับล้อตัวนี้ JAGER BAROX รัดด้วย GC1 265 50 20 นะครับ เป็นล้อของ Lenso แท้นะครับผมแม็กลายนี้ทำไมผมถึงใส่จากโชเบรกครับ เพราะว่าก้านสวยคมเข้ากันกับเบรก Cayenne หล่อลงตัวกับ Fortuner ข้างหลังนะครับ เข้ากันกับซุ้มล้อพอดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SUV หรือว่ากระบะใส่หล่อทุกคันหล่อทุกรุ่นครับ
Money was a shortage, we was feeling corny. All I really wanted was help grandma pay the mortgage. Loading up the
เดี๋ยวเรามาดูของแต่งบริเวณรถนะครับ ฝาท้ายเดิมหุ้มผ้าคาร์บอนนะครับ ลาย F1 มอนซ่านะครับ โช้คหลังสปริงจะเป็นของ Profender ท่อไอเสียก็จะเป็นของพี่แอนนะครับ สังคมเทอร์โบ JTC นะครับ เบรก Cayenne 18Z นะครับ จาน Brembo แท้ จานขนาด 370 ครับฮับ CNC ของบ้านเรานะครับ จะเป็นงานติดตั้งของพี่บอสเบรกมหาชัยนะครับ ชุดนี้พร้อมติดตั้งของบอสเบรกนะครับ อยู่ประมาณ130,000นะครับผม คือมีประกันนะครับ แล้วก็ดูแลหลังการขายโคตรโหด อย่าว่าแต่เบรกนะครับ ล้อของ Lenso เนี่ยโคตรของโคตรโหดครับ รับประกันโครงสร้าง 10 ปี สี 2 ปี ส่วนยาง Lenso นะครับ GC1 ก็มีรับประกัน 6 เดือนหรือ 180 วันนะครับ มีปัญหาก็เคลมได้ทาง Lenso เลยครับ ทุกสาขาหรือว่าทุกตัวแทนจำหน่ายครับผม
You won't ever, ever let me down. I remember all the things you said to me, just set it down. Gonna divine how racing through the ashes, flying
ส่วนฝากระโปรงหน้านะครับ ผมเลือกใช้ของ คาร์บอนมอนซ่าลาย F1 แข็งแรงครับผมเป็นฝาไฟเบอร์ครับ ห้องเครื่องก็จะเป็นชุดอินเตอร์สแตนเลสนะครับ ยิงทรายของทางแรมเพจช็อปนะครับนนทบุรี แล้วก็อินเตอร์นะครับ จะใช้เป็นอินเตอร์กาเลตแท้ แล้วก็มาขึ้นเขาอินเตอร์ใหม่ของทางร้านแรมเพจนะครับ ดักไอระบายของแรมเพจเหมือนกันครับ งานสร้างเหมือนกัน อันนี้จะเป็น ECU Ultra Boost นะครับ ยกดันอยู่ในใบเดียวกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องเกียร์จูนเกียร์นะครับ ใส่มาจากพี่ก๊อฟ ECU รังสิตนะครับ จูน dyno ครับ มาจากพี่ก๊อฟเลย คันนี้ใช้ boost อยู่ 25 ครับ รถบ้านใช้งานครับผมก็คือ
รถบ้านใช้งานบูธ25
ปกติผมนะครับขายทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการก็คือจะเป็นธุรกิจแบบเป็นธุรกิจผ่อนครับผมผ่อนสินค้าจะเป็นอะไรแต่งรถยนต์โทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นทุกอย่างจ่ายราคาของ 10-20% ก็รับของไปใช้ได้เลยธุรกิจผมมันจะเป็นธุรกิจค่อนข้างเสี่ยงหน่อยพี่บางคนผ่อนไปได้2งวดหายไปเลยก็มีผมก็แจ้งความดำเนินคดีถ้าคดีไม่คืบหน้าปุ๊บผมก็จะจ้างทนายติดตามคุณต้องดู limit ต้องดูรายได้รายจ่ายของตัวเองก่อนที่จะมาผ่อนเป็นคนชอบแต่งรถขาดทุนไม่ขาดทุนช่างมันขอให้ได้แต่งครับผมอะไรแท้บ้างอะไรเทียมบ้างเอาแค่เราชอบแล้วก็ไม่เดือดร้อนครอบครัวนะครับผมทำไมถึงเลือก Lenso ล่ะครับผมว่ามันตอบโจทย์ผมใช้แล้วมันแข็งแกร่งดีแล้วก็มันเป็นล้อที่ล้อมีน้ำหนักเบาใส่แล้วไม่สะท้านนะครับเวลาเจอผิวขรุขระหรือว่าเจอผิวไม่เรียบที่ใส่อยู่ก็ชุดนี้ล่าสุดก็ชุดที่5แล้วนะครับที่เปลี่ยนไม่ได้ใส่แล้วแตกนะครับคือเบื่อลายครับผมแม็ก Lenso มีลายให้เลือกเยอะปีนึงเนี่ยทำออกมาเป็น10 10 20 ลายใส่แล้วเบื่อเปลี่ยนแค่นั้นครับส่วนยางชุดนี้ผมเลือกใช้ของ GC1 นะครับบอกเลยว่าหนึบเอาเรื่องครับเงียบฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆที่จะประกอบธุรกิจกิจการคือเหมือนที่บาสทำอยู่บาสอะไหล่ซิ่งยินดีให้คำปรึกษาไม่มีเสียเงินไม่มีเสียส่วนต่างไม่มีอะไรคุณมีทุนคุณอยากทำเหมือนผมคุณโทรมาหาผมเลยผมจะให้ข้อคิดให้แนวทางเทคนิควิธีการเก็บเงินลูกค้าเบอร์โทรนะครับจะมีอยู่เบอร์เดียวเท่านั้นคือ 085 676 5748 ครับ และสุดท้ายนี้นะครับอยากจะบอก FC Lenso ไว้เลยว่า Lenso ที่ผมใช้อยู่ทั้งแม็กจาง ทน เหนียวหนึบเงียบกิ๊บ
I could tell it's gonna be more lit.